ครับสวัสดีครับก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนครับผมนายธนบดีรักแก้วนะครับรหัสนิสิต62201562ครับลำดับที่6ครับ คลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับGauss Theorem หรือ Divergence Theorem ครับจะเรียกแบบก็ได้ครับ สองอันคือความหมายเดียวกันครับ เริ่มเลยเนาะ <coughs> Gauss Theorem เนี่ยจะแตกต่างจาก Stokes Theorem นิดหน่อย ตรงพื้นที่ผิวครับ เห็นเนาะ อินทิกรัลตามผิวหรือฝักของอินทิกรัลเนี่ยหรือก็คือก้อนนี้ จะเท่ากับปริมาตรก็คือตัวนี้ตัว e มันหรือเป็นอินทิกรัล3ชั้นครับจะสังเกตได้ว่าครับในสูตรเนี่ยจะมีเครื่องหมายอินทิกรัล3ชั้นอยู่ก็คือตรงนี้ ใน Divergence Theorem หรือ Gauss Theorem เนี่ย ตัวผิวเนี่ยจะเป็นผิวปิดครับ เขาบอกใน S เนี่ยจะเป็นผิวปิดจะสังเกตได้เลยว่า S เนี่ยจะต้องเป็นผิวปิดเสมอ ครับจะต้องสร้างขึ้นนะครับให้เป็นผิวปิด ให้มันมีทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างหรือทั้งบนทั้งล่างนะครับ หรือไม่ก็ วงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยจะค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นพื้นที่ที่ผิวปิดครับ แล้วสมมติว่ามี S เนี่ย มีทิศทางเป็นบวก คืออะไรก็คือ n เนี่ยเวกเตอร์ n เนี่ยจะมี ทิศทางเอาตกคำว่าทางลงไป ทางนะครับ ทิศทางเนี่ยพุ่งออกจากพื้นที่ผิว ใช่ผิว S เนี่ยลักษณะส่วนใหญ่ในของ divergence theorem หรือ Gauss theorem เนี่ยส่วนใหญ่จะพุ่งออกจากผิวครับ แล้วทีนี้ก็ พอ S เนี่ย เป็นผิวปิดแล้วมันก็จะเกิด ทรง เขาเรียกว่าทรงสามมิติเกิดขึ้น มันจะมีอยู่สองคำครับคำว่า เดี๋ยวผมขอเขียน ผิว กับ ทรง สาม มิติ ต้องเขียนเป็นภาษาไทย ทรง สาม อ๋อ เป็นแบบง่ายละกันเป็นทรงสามมิติ ครับตัวผิวเนี่ยตัวเนี้ยตัวผิวเนี่ย ก็คือจะเอาแค่ผิวมันก็คือเอาแค่ เปลือกนอกอย่างเช่นวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยจะเอาแค่ผิวนอกอย่างเช่นวงกลมหนึ่งหน่วย เรารู้ว่ามันคือวงกลมหนึ่งหน่วย โอ้ จุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางนะก็คือวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยเราจะเอาแค่ผิวมัน นอกของมัน แค่นั้น แต่พอพูดถึงผิวปิด ผิวปิดเนี่ยเราจะไม่ได้เอาแค่ เปลือกมาแล้ว พอเราเอาผิวปิดมาด้วยมันก็จะเกิดเป็น ทรงสามมิติเกิดขึ้น พอเป็นทรงสามมิติเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าพอเป็นผิวปิดเนี่ยเราก็จะไม่ได้เอาแค่ผิวเราจะเอา เหมือนเขาเรียกอะไรเนื้อในใช่เนื้อในของข้างในมาด้วยครับ เหมือนกับอะไร ทุเรียนไหมทุเรียน ทุเรียนเปลือกมันผุกันนะเอาเป็นเหมือนส้มส้มครับคือส้มเนี่ยมันจะมีเปลือกเนาะ แต่เราไม่ได้เอาแค่เปลือกละเราจะเอาเนื้อส้มด้วยก็คือเนื้อในของมัน ถ้าอยู่ในระบบพิกัดฉาก ระบบพิกัดฉากเหมือนวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะมีแกน x แกน x แกน y แล้วก็มีแกน z ขึ้นมา อันนี้เป็น y เป็น x นี่ก็เป็น z แล้วกันเส้นนี้ มันก็จะมีด้านบนด้านข้างด้านหน้าด้านล่างอะไรแบบนี้เป็นทรงสามมิติเกิดขึ้นมา พอทีนี้แล้ว มีผิวที่มีคุณลักษณะก็คือเป็นผิวปิดเนี่ย ค่าของ ฝักก็คือตัวนี้ ค่าของฝักเนี่ยก็จะมีเท่าอาจจะมีค่าเท่ากับอินทิกรัลเนี่ย3ชั้น ตัวอินทิแกรนก็คือตัวนี้ตัวอินทิแกรนเนี่ยจะเป็น เห็นไหมเอ่ยมันช้ามันดีเลยนี่ตัวอินทิแกรนก็คือ divergence ของ f หรือ divergence ของสนามเวกเตอร์เนี่ย ก็จะอยู่ในอินทิกรัล3ชั้นส่วน dv เนี่ยมันก็ต้องมาคู่กับอินทิกรัลปกติของมันครับ ต่อไป เขา ใน divergence theorem หรือ Gauss theorem เนี่ยเขาบอกว่า ตัว divergence ของสนามเวกเตอร์ f หรือตัวอินทิแกรนเนี่ยจะต้องเป็นปริมาณเชิงสเกลาร์ ปริมาณ เชิง ชอเองอเชิงสเก ลาร์ หมายความว่าไงก็คือไม่มีพวก I J L J โอเคมันคือพวกเวกเตอร์นั่นเองก็คือไม่มี I J K เนี่ยจะไม่โผล่ขึ้นมา แต่ถ้ามันโผล่ขึ้นมาให้เดาได้เลยว่า เรามาผิดทางแล้วแหละ <laughs> พอสังเกตนะครับใน divergence theorem หรือ Gauss theorem เนี่ยตัวอินทิแกรนหรือ divergence ของ สนามเวกเตอร์ด้านในเนี่ยจะต้องเป็นฟังก์ชันค่าจริง ต้อง เป็นอะไรนะฟังก์ชันค่าจริง ฟังก์ชัน เพราะ อ๋อเออถูกละ ค่าจริง ที่ประกอบไปด้วย x y z ใดๆก็ตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆของ divergence theorem หรือ Gauss theorem นะครับ เราไปดูตัวอย่าง เขาบอกว่าตัวอย่าง ข้อสอบหรือ วิธีการทำเนี่ย Gauss theorem เนี่ยจะง่ายกว่า Stokes theorem เพราะว่ามันเป็น ค่าจริงเนาะมันไม่ใช่พวกเวกเตอร์ที่แบบเป็น IJK นะมันก็จะคำนวณง่ายกว่า มาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้เหรอข้อนี้เป็น มันจะเป็นตัวอย่างที่19จากเว็บผมหยิบมา โจทย์ใน โจทย์นะครับเขาให้ เวกเตอร์ f มาก็คือเท่ากับ x i r ตก สัญลักษณ์เวกเตอร์ครับเวกเตอร์ f เนี่ยเท่ากับ xi บวก yj บวก xk เข้ามา บนผิว ของ ทรงกลมหนึ่งหน่วยค่อนข้างจะระบุชัดเจนแล้วว่าเป็นพื้นที่ เป็นผิวปิดก็เลยสามารถใช้ divergence theorem ได้หรือ Gauss theorem ได้ครับ แต่เขาก็ยังระบุสมการของวงกลมหนึ่งหน่วยไปด้วย วิธีทำ วิธีทำ อันแรกก็ เราต้องหา divergence ของ f หรือของสนามเวกเตอร์เนี่ยสูตรของมันก็คือเท่ากับ curl f 1ใช่ component ที่1 by curl x บวก curl f 2ก็คือ component ที่2 by curl y บวกกับ curl f 3 by curl z อ่ะ component ที่1ก็คือตอนนี้ ตอน2ก็คือ component ที่2นี่ก็เป็น component ที่3แล้วก็มาเป็น ทำการอนุพันธ์ทีละตัว ตัวแรก component ที่1ก็คือ x จัดรูปก่อนให้เป็น curl x by curl x บวกกับ curl y เอ๊ะเหมือนจะ อ๋อใช่ใช่ขอโทษทีโจทย์ผิดครับโจทย์ผิด ตรงนี้แก้เนาะตรงนี้ไม่ใช่ x เพราะว่าทำไมมันไม่เหมือนเลย ตรงนี้จะเป็น อะไรเนี่ยเป็น z z เป็น z ตรงนี้ก็ต้องแก้ ตรงนี้เป็น z ครับ อ่ะต่อนะ curl y by curl y บวกกับ curl x by curl z Curl z by curl x ไม่ได้ได้0 curl y by curl y ได้1 curl x by curl z ได้0บวกกันแล้วได้1 divergence ของ f ก็เท่ากับ1พอไปแทนในสูตรเดี๋ยวผมขอ ขยับนิดนึง สูตรของเรา ดูที่สูตร ก็คือ integral df f เท่ากับ ก็คืออะไร integral 3ชั้นเหนือ e หรือเหนือปริมาตรนะครับ divergence f ข้างในเราได้แล้วเราได้1มา e ทีนี้เป็นข้อสังเกตครับ จะเรียกว่าข้อสังเกตใช่ไหมหรือคลิก ข้อสังเกตแล้วกัน คือ ถ้าอินทิแกรล3ชั้นเนี่ยแล้วข้างในเนี่ยเป็น1อินทิแกรลนะครับอินทิแกรลข้างในเนี่ยเป็น1ความหมายก็คือมันจะเท่ากับปริมาตรของทรงสามมิติ E ในที่นี้เรารู้ว่ามันเป็นทรงกลม1หน่วย ปริมาตรของทรงกลม1หน่วยโดยที่รัศมีเนี่ยเป็นเท่ากับ1สูตรของมันก็คือ4ส่วน3พายกับ ตรงกับรัศมีก็คือ r กำลัง3 r เรารู้แล้วว่า1 r เลยเท่ากับ ไม่ใช่ r เลยเป็น1ยกกำลัง3 1กำลัง3ก็ได้1ได้4ส่วน3พาย ทารา คำตอบ ครับนี่คือคำตอบของข้อนี้ก็คือ ฟลักซ์ของสนามเวกเตอร์ในข้อนี้ในของทรงกลม1หน่วย ง่ายไหม ง่ายง่ายกว่า theorem อื่น เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของ เกาส์ครับ ของ Gauss theorem กับ divergence ต่อไปอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจารย์ให้ไปดูข้อสอบของลำดับเลขที่เดียวกันจากโทรศัพท์ ขอลบก่อนแป๊บหนึ่ง ผมลองเช็คไปแล้ว มาดูข้อที่1ครับ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่ากำหนดเวกเตอร์เพื่อให้ในที่นี้เพื่อนเขาให้เป็นเวกเตอร์ a เท่ากับ 3x z i บวก 3xy j ลบ 3z r ลบ y z กำลัง 3k จงหา gradient ของเวกเตอร์ a แล้วเพื่อนก็ตอบมาเป็นเท่านี้ ซึ่งผมคิดว่า ไม่ใช่ มันไม่ตรงกัน นะครับคือ ตามหนังสือนะครับ สูตรของ gradient เนี่ย มันคือเท่ากับอนุพันธ์ของ ก็คือ curl ของเวกเตอร์ a by curl x I บวก curl เวกเตอร์ a by curl y j เนี่ย แล้วก็บวกไปยัน k เนี่ย มันก็คือเป็นการอนุพันธ์ของเวกเตอร์ a ในแต่ละก้อนนะครับ พออนุพันธ์มาในอย่างที่นี้ก็คืออนุพันธ์เทียบกับ x ของเวกเตอร์ a ก้อนแรกมี x x กับ x หายไปเหลือ 3z บวกกับ ก้อนนี้มี x อนุพันธ์ไปก็เหลือแค่ y เหลือ 3y ก็บวก 3y i ส่วนก้อนที่2เนี่ยเขาเทียบกับ y ก้อนแรกไม่มี y ก็คือตัดไป ก้อน2มี y ก็คือ y อนุพันธ์กับ y ไปก็หายไป เหลือแต่ 3x ส่วนนี้ก้อนนี้ก็มี y เหมือนกัน ก็จะกลาย y หายไปก็จะเหลือ3ลบ z กำลัง3ก็คือก้อนของเวกเตอร์ j ส่วน k ที่เทียบกับ ตัว z ก้อนนี้มี z ก็เหลือ 3x ตรงเนาะ ส่วนอันนี้ไม่มี z ก็หายไป ส่วนนี้มีก็คือ z กำลัง3ก็จะเหลือ 3z กำลัง2คูณกับ y ข้างหน้ามีลบก็จะได้ลบ y จัดรูปไปส่วนก็คือจะเป็นลบ y z กำลัง3อันนี้จะเป็นสูตรของ gradient vector ซึ่งไม่แน่ใจว่าเพื่อน คือผมคิดว่าเพื่อนน่าจะใช้สูตรของ divergence vector A เนี่ยฮะของ vector สนาม vector A เนี่ยเพราะมันจะมีสูตรเป็น curl อันนี้ที่เป็น A ก็จะเป็น A 1 component ที่1มาเทียบกับ x บวกกับ curl A 2 by curl y บวกกับ curl A 3 by curl z ซึ่ง มันก็จะน่าจะได้เท่าเพื่อนนะครับ ก้อนแรกก็คือ component แรกก็คือก้อนนี้เทียบกับ x ก็จะได้3 z ก้อนนี้ เทียบกับ y กับก้อนนี้ ก็จะได้บวก 3x ส่วน ก้อนสุดท้ายเทียบกับ z ก็จะได้ลบ3 y z กำลัง2เพื่อนน่าจะได้ เอ๊ะ ไม่เท่า แต่สองก้อนแรกเท่าเนาะ ไม่เป็นไร คิดว่าเพื่อนน่าจะ ไม่น่าจะผิดนะก็คือของนางสาวเจษฎาพรพันชน ขออภัยนะครับถ้าอ่านผิด ตัดของเศษสอง เนี่ยครับอันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่ถูกครับเพราะว่าสูตรของ gradient A เนี่ยคืออันนี้ครับ ครับต่อไปข้อที่สอง ที่2ของเพื่อนเขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่สมบัติของทฤษฎีเกี่ยวกับเกรเดียนต์ซึ่งเพื่อนให้มา4ข้อแล้วผมไปเปิดดูในทฤษฎีบทที่ 4.2.7 นะครับ กอไก่ขอไข่ขอควายของเพื่อนเนี่ยซึ่งตรงกับในหนังสือแล้วเพื่อนน่าจะมีการใช้ตัวดวงข้ององูขึ้นมา แล้วก็ตอบข้อนี้ที่ไม่ใช่ตามโจทย์ครับ